สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Hide and Seek นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาก็ได้ทำการซ่อนแอบกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะเป็น spectator ตอนนี้เราอยู่ใน spectator mode กันนะครับ วันนี้จะมาดูกันว่าเราจะซ่อนกันได้หรือไม่ ติดตามได้เลย
อย่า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 หยุดหยุดหยุดไปเลยหยุดหยุดหยุด
ที่รอดชีวิตนะครับ อยู่ในหน้าจอนะครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังสุ่มด่านนะครับ นี่กำลังสุ่มด่านนะครับ ไม่รู้จะได้อะไรนะ ผมมองไม่ทันนะครับ มานะครับ ตอนนี้เราได้อยู่ใน ด่านงานนะ เป็นด่าน store เป็นร้านขายของนะครับ เป็น store ร้านขายของ แล้วก็จะสุ่มว่าใครจะได้เป็น HQ หรือเปล่า หรือว่า EQ เนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้ว จะสุ่มว่าใครเป็นตัวเนี่ย IT นะครับเขาจะสุ่มว่าใครได้นะครับ นี่ก็จะสุ่มนะครับ มีทุกคนเลยนะครับ คนนี้นะครับ นิชิมา20ดีไว้ด้วยนะมันจะเขียนว่า IT นะครับ ไอคนที่เป็นนะครับ แล้วเราสามารถเป็น spectator mode ได้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมจะตาม ผมจะเอาไง ผมจะตามเพื่อนๆไปไหมครับ หรือไม่ตาม ก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้คนที่เป็นน่ะอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้เรามีเวลาซ่อนนะครับ เราจะรีบไปซ่อนกันเลยนะครับ มีวิธี มีการดู spectate ด้วยนะครับ เพื่อดูว่ามันไปทางไหนนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องไปหาที่ซ่อนกันก่อนนะครับ เร็วหน่อย เร็วหน่อย เร็วหน่อยเจ้าเอปะครับ ไปทางนี้นะครับ ไปทางนี้ โอเค เราเข้ามาทางนี้นะครับ นี่ก็จะมีพิกัดบอกด้วยว่าเราห่างจากมันเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราห่างจากมันประมาณ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ผมเป็นคนที่หาที่ซ่อนไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับ ก็ ไม่เป็นไร แต่ผมว่าตรงเนี้ยเหมาะแล้วแหละ ตรงนี้นะ ตอนนี้เราห่างกว่ามันเยอะเลยนะ ไป เราจะสเปคไปดูมันนะครับ ว่าตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่ โอเค ตอนนี้มันได้เวลาหาของมันแล้ว ตอนนี้ก็มีรายหนึ่งชีวิตตายไปแล้วนะครับ คนหนึ่งนะครับ ชีวิตได้ดับสูญแล้วก็นี่ครับ ก็จะมีชื่อนะครับ ว่าชีวิตดับสูญไปเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้มันยังห่างกว่าเราอยู่นะครับ เขามีเวลาให้กี่นาที ประมาณ 4 นาทีนะครับ นี่ไอทีคนนี้ ตอนนี้ยังห่างกว่าเราเยอะเลยนะครับ แต่มันก็ไม่แน่นะฮะ มาดูกันตอนนี้มันอยู่ในตู้อะไรเนี่ยเราคือเอเดนมันของพี่เอกละนี่โอ้โหมีที่เก็บกระตังด้วย แต่เราคงไม่มาเสี่ยงหรอกเราเสี่ยงเอาชนะดีกว่านี่ตายไปแล้วครับคนหนึ่งแต่ว่าผมก็เคยเห็นคนมาซ่อนในนี้นะแล้วมันหลบได้ด้วยแต่ผมไม่ทำนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยโอเคตอนนี้เราอยู่ที่มันมืดมากๆเลย และเป็นที่ไหนที่ตอนนี้มันห่างไปกับเราประมาณ500นะครับโอ้ยตายไปแล้วนะครับ3คนแล้วครับตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือ8คนครับตอนนี้มันอยู่บนนี้ วันนี้มันก็ ห่างกว่าเรานะครับแต่มันก็เหมือนจะเดินไปใกล้เรามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่นะไม่นะก็เนี่ยดู อ๋อเริ่มห่างขึ้นแล้วครับเริ่มห่างแล้วเริ่มห่างแล้วนะครับไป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  ดู ตอนนี้มันไป600แล้วเมื่อกี้ยัง300 500อยู่เลยตอนนี้มันโอ้โหตกลงมาแล้วนะ แต่มันก็น่าจะมีคนมาซ่อนโอ้มันได้เงินน่ะ แต่เราคงไม่เอาเงินตรงนี้หรอก นี่ผมเห็นมันเต็มเลยพวกซ่อนข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้เห็นประมาณ2คนนะ โอ้ยมันเอาอย่างเงี้ยนะเป็นช่องกระโดดได้สูงด้วยนะครับ เราจะเป็นเอเดนให้มันเองเราจะไม่คุ้มครองมันทุย เอานะมันอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แถวๆเอ็งยังโดดอีกยังไม่หาผู้คนอีกเหรอ เอามาดูเรานะมีใครมาไหม โอ้ยมืดมากตอนนี้สภาพมืดมากเลยนะครับ โอ้ยเปิดเกมแป๊บโอเค ชัดเจน ปิด ประหยัดแบตดีไปดูต่ออุ้ยมันใกล้มาเข้ามาใกล้เราแล้วนะครับแต่ว่า อุ้ยมันใกล้เรายิ่งขึ้นแล้วเมื่อกี้มัน600อยู่เลยทำไมตอนนี้แกมาใกล้เราแล้วเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออย่างนี้เหมือนเป็นที่ teleport oh my gosh โอ๊ยมันหายไป7คนแล้วนี่แต่ว่ามีมันล่าได้นะแต่ตอนนี้มันก็เหลือประมาณ1นาทีนะเฮ้ยผมเห็นคนนะอยู่ฝั่งนู้นมันจะไปทันไหมเนี่ยนั่นคนนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหม นั่นอยู่ตรงประตูนะฮะแต่ว่ามันจะล่าได้ไหมเราจะมาดูกัน นี่ประตูเนี้ยไอ้นั่นโดดหนีไปยังหนีไปแล้ว อ้าวโดดลงไปไหมไม่โดดนะฮะเอาโดดแล้วเอาไปเอาตามไปเอาตามโอ้ตอนนี้อุ๊ย เริ่มใกล้เรายิ่งขึ้นแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มใกล้ผมอะ แย่แล้วไงเริ่มใกล้ผมแล้ว เอาเฮ้ยไปกว่านี้ไปไกลกว่านี้โอ้ยแย่แล้วท่านผู้ชม อุ้ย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 5คนแล้ว อุ้ยมัน อุ้ยไปไกลๆกว่านี้ได้ไหม เฮ้ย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 ตรงนี้200ก็เริ่มอันตรายแล้วนะ อุ้ยขอโทษนะมีเสียงลายแม่ค่ะแม่บ้านมือโปรแต่ว่าทำความสะอาดก็ XD ขอโทษนะครับวีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนะฮะตอนนี้มันเริ่มจากเราไปแล้ว ไหนดูดิมีคนมาไหม ไม่มีนะฮะเราจะไปแอบดูกันนะ แดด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  มันกำลังวิ่งไล่ตามคนหนึ่งครับไอ้ตายยังโอ้ยตายแล้ว โอ้ยยังกระโดดแฟตเลย29 วินะครับ ไปซ่อนต่อ ตอนนี้ก็ดูห่างเราไปเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนจะห่างจากเรามากนะ เป็นที่ซ่อนที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ดีมากตรงเนี้ย โอเค มันก็กระโดดใช่ไหมโอเค แต่ก็ยังไม่เจอใครสักคน สี่คนผู้ที่รอดมี Abosscraft อยู่ในนั้นด้วย โอ้ยไลน์มาเต็มเลยแต่ละวันเนี่ย ช่างมันเถอะ โอ้ เฮ้ย จะหมดเวลาแล้ว3 2 1หมดเวลา ไอเด็กน้อย ไม่ต้อง space เลยแล้ว เย้ ได้10 บาท Select map ใหม่ เราจะได้ map อะไรเอ่ย อันนี้จะได้ map ที่ทำงานเวิร์กช็อปนี่เอง และผู้ที่จะได้เป็นไอที คือ ไม่ใช่ Abosscraft แน่นอนว้า มันเดาถูกด้วยปองปอง808นะครับนั้นขอจะต้องตัดคลิปเยอะๆหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็เริ่มเวลาแล้ว เราก็เก็บมาได้ประมาณ3 บาทนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีทางออก เอาแล้วนะครับ เราซ่อนตรงนี้ถือว่าดีไหม ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันก็ดูไม่ค่อย โอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาตอนนี้ อย่าเพิ่งมาตอนนี้ อย่าเพิ่ง Oh my gosh โอเค ไป spectate กันเลยนะครับ นี่ ตอนนี้มาถึงล้อนะครับ เป็นถิ่นแถก็ใกล้เราอะตรงยางแล้วน่ะ เป็นของเราเลยแหละ โอ้ เราโดนคนแรกแน่เลย Oh my god โอเค แต่แกไม่ได้เงินแล้วล่ะ ว้าว มันได้แล้ว นี่ใครเนี่ยข้างหลัง อ้าว ตายไปแล้วคนหนึ่ง ไม่ครั้งนี้ผมว่าผมมีโอกาสแพ้ได้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ผมเป็นคนซ่อนแอบไม่เก่งนะครับ เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วไง XD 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 ไปแล้ว ไม่เล่นแล้ว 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 ผมไม่เล่นแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว ผมไม่อยากเล่นแล้ว แกรีบๆไปดิ ไปดิ ชิวไป อุ้ยผมกลัว โอเค โอ้ยปลอดภัยแล้ว เอ้ยปลอดภัยดีจังเลยโอ้ไปนะฮะยังโชคดีนะเมื่อกี้กะจะหยุดคลิปซะแล้ว โอเค เพื่อเป็นความไม่เสียเวลานะครับ เราจะหยุดคลิปก่อนนะครับ สงสัยจะหยุดไม่ได้เพราะมันเจอคนหนึ่งแล้วล่ะ เอาเรามาดูการไล่ล่าของมันนะครับมันยังขึ้นไม่ได้เลย กระจอกมากเลย เร็วๆๆๆๆหน่อย มาดูการไล่ล่าของมันก่อนนะฮะ นี่ ตอนนี้นะ เอาหายเพื่อนคนนั้นหายไปไหนอ่ะ โอ้หาอ้าวอยู่ข้างหลังนี่เอง เอาตายแล้ว เอาตายแล้วนะฮะ ไม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นข้างหน้าเราไหมครับ นี่เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูโอเคนะ อุ๊ยอย่ามาบังนี่ไอช็อป มันใกล้เข้ามาเราเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่มันก็จะเล็งเข้าโอเค ตายเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราต้องจับจังหวะดีๆนะเพราะผมก็กลัวแล้ว ตอนนี้1 นาที 4 วิใช่ไหม มันมีโอกาสนะครับ ที่มันจะมาหาเราได้นะครับ ดังนั้นอย่าประมาทนะครับ โอเค งั้นผมจะถ่ายไว้ตลอดนะครับ ตอนนี้หรือไม่ถ่ายตลอดก็ได้ มันก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้เราจะดูไว้นะ มันใกล้มา เร็วเร็วเลี้ยวซ้าย โอเค โอเค นึกว่าจะล้มอีกแม่สาวน้อยอู้เอานะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ มันก็ไปไกลกว่าเรา คนนี้นะฮะ หาไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็หาไม่เก่งแหละ เพราะว่าตอนนี้คนก็เหลือ8คนใช่ไหมคนที่แล้วประมาณ5คนใช่ไหมครับ ถ้าข้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ มันก็ผมก็ไม่อยากจดจำอะไรมากนะ เพราะมันไม่จำเป็น เมื่อกี้นี้มีคนกระโดดมาแล้วก็ตายด้วย แล้วตอนนี้ก็มันก็เจอใครคนหนึ่งก็เราไม่รู้นะครับ โอ้มีดาบด้วยไปดิไม่ไปอีก โอ้โห โอเค13 วิไปวิ่งเล่นดีกว่า <laughs> 9 วิ 8 วิ 7 วิ 6 วิ 5 วิ 4 วิ มาผมมาแล้ว ผมมาวิ่งแล้ว วู้ฮู้โอ้ my god ชนะแล้วนะฮะ โอ้โห อะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ